สวัสดีทุกท่านพาเด็กๆพาเด็กๆไปต่อกุ้งนะท่าน
ลง รู้มากนะ รถก็ไปด้วย รถไปเตากุ้งเหรอไม่เฝ้าบ้านเหรอระวังโจรนะ
ไม่มีหมาเฝ้าบ้านเลยวันนี้มีแต่หมาอยากไปกับพ่อแม่
ระวังโจรนะ
ไปต่อกุ้งที่ลำห้วยนะ
ก็ไปต่อกุ้งข้างล่างค่ะทุกคน
จีจี้ก็มานะงานนี้
เรือไปดูนะคะ
เออมือออด เออมีนะเท่านะ สะอาด จับดีๆนะหมานะ จับดีๆนะหมา
มีแต่ลงตัวเดียวนั่นแหละ
พ่อพ่อจะซิ่งแล้วนะ
มันดื้อเนาะ
หมา หมาหลงนะจับดีๆนะ
ไปถึงที่เดียวมาลงไปลง เราจะพอไง ถ้าลงรู้มาก จบแค่ไหนนะ เจาะทวงดิ
ที่ตัวเนี่ยมาเจาะ บื้นได้ดีเลย
เออไอ้เจาะเจาะนะว่าแต่มันก็มึงนะ
จะเจอที่ตัวดีกว่า
โอ้เปิดนี่เขาไหนอ่ะ ก็อะไรอะไรรู้
นา ลาง ลงโน่นใหญ่
ตะเดินยายสว่าง ต่อซ่วม บ่เพิ่มได้ หยุดโทรศัพท์อะยาก ให้รู้ไหม ทำงานฮะ ที่ไหนก็ต่อฮะ
ล่าสุดดักปลาทำงานเอาท่าน เดี๋ยวเปิดให้หมาลงก่อน หมาน่าจะอยากวิ่ง มาลงมา
ทำงานล่มนะ
มานะลงมานะจีจี้ มา ลงเป็นหรือเปล่าจีจี้นะ โอ้มันสลาดมันมีบันได
เป็น เป็นแต่มันไม่สลาดเท่าไอ้ตัวนี้นี่มันดื้อนี่
เออมัน ตูน <laughs> เจอกับดักปลาทำงานนะท่านมาลุ้นกันว่ามีปลาหรือเปล่า เอฟ ซี ว่ามีปลาไหมน้ำท่วมขนาดนี้ มิดจิลีเลย ลองมาดูแล้ว พ่อจะได้ปลาตัวใหญ่แล้วนี่ น้ำท่วมเลย ดูทุกท่านปลา กับดักปลาน้ำท่วม น้ำมันขึ้นนะ โอ้ย ไม่น่าเลย หอยมันมาขัดฝามันไว้มันปิดไม่สนิท เนี่ยมันปิดได้แค่นี้เองเมื่อกี้นี่ มันโดนหอยซะก่อน อันตรายนะหอยนี่ โอ้ ปิดฝาไม่สนิททุกท่าน ปลาเลยไม่ได้เลย หอยมาขัดฝามันไว้ ทำให้ฝามันปิดไม่ไม่สนิท เพราะต้องมีปลาตัวใหญ่เข้าอ่ะ ฮะ ต้องมีปลาตัวใหญ่เข้าแล้วจังหวะมันลั่นแล้วหอยไปขัดฝามันไว้ ถ้าหอยเกาะฝามันเลยจบเลยทุกท่านเลย เรียบร้อยเลย เอาเป็นดวงของปลาแล้วกัน อืมปลามันจะรอด
ไปรุ่นจมกระโดดเดียวนี้
อืม ไป ไปวิ่ง วิ่ง เร็วๆหมา ไป วิ่ง วิ่งเร็วๆหมา เร็วๆหมาจี้จี้หมาหลง ลบนะ โอ้ยวิ่งตูดเบี้ยวขวางรถอยู่ ทำงานมาตอนนี้
เฮ้ยในต่อมาบืนฮะอันนี้ชวมฮะ
อืม
เออ
น้ำท่วมจันทร์สมิธเลย อ่ะเดี๋ยวไปต่อกุ้งก่อนนะท่าน เราเอาไปต่ออยู่อ่างเก็บน้ำเมื่อกี้นี่ห้าตัว แล้วก็เหลือมาต่อที่นาของตัวเองอีกสิบห้าตัว อยู่อ่างเก็บน้ำเนี่ยเราทดลองดูก่อน เออไม่แน่ใจว่ามันจะมีหรือไม่มี ต้องลองดูก่อน นี่ จุดที่มันมีกุ้งก็จะเป็นตรงนี้นะท่าน อ่า
ที่มันพอได้เหรอตา
มี อ่าจุดที่มันมีกุ้งก็มีแค่ตรงนี้แหละ ที่เหลือก็จะไม่มี
ตรงโน้นไม่มีเหรอ
ไม่มี มันเป็นลองใส่มาหมดแล้ว
ลักนี่มีไหม
ไม่มีตรงนี้ก็ใส่ไม่เคยได้เลย เออมีแค่ตรงนี้ ที่มันมีกุ้งนะ ตรงเนี้ยจนถึงโน่นเลย มีกุ้งนะ อืม เอาเอาไงดี
ใส่ไปเลยใส่ใส่ใส่มั่วๆไม่ต้อง
ใส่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 ไปเลยเนาะมั่วๆเลยเหรอ โอ้
เออไม่ต้องตั้งใจมากหรอก
มั่วเลย ใส่แบบต้องมั่วนะทุกท่าน
หาหน่อไม้ก่อน
อืม ลอง ไปหาแม่แล้ว เดี๋ยวพ่อจะใส่กุ้งก่อน เอาฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน เดี๋ยวผมจะต่อกุ้งแบกไปแบบข้ามน้ำข้ามทะเลไป ฝากไว้เท่านี้ดีครับ